ก็ได้ไปเติมเพชรมาเพียบเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ซึ่งผมก็ได้เติมเพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง <laughs> จะสุ่มตู้ไหนดีอะคนดู บอกเอฟก็เท่นะแต่ว่าแม่งแบบว่าน่าจะเกลือจัดอะผมบอกเลย มากดเทียสิบเก้าเลยแล้วกัน เกลือหนึ่งครับผม เกลือสองครับผม เหี้ย โคตรจะเกลือ อืมไอ้เหี้ยเกลือจัด ขอตัวนี้แล้วกัน มา จะได้หรือเปล่านะครับคนดู อย่าเพิ่งไปดีใจ มันก็แค่หลอกให้เราเชื่อใจตายใจเฉยๆ แต่อยากจะบอกก็คือล็อกอยู่ดีใช่ไหม ใช่ครับผม นั่นแหละไอ้เหี้ยมันล็อกนะครับคนดู อย่าไปเชื่อมันไอ้พวกนี้มันเชื่อไม่ได้ เอ้าไอ้เหี้ย เอาคนดูผมไม่เหมาครับผม ผมไม่เหมานะครับไอ้เด็กคนนี้มันไม่เหมาครับผม แค่นั้นแหละ เออผมไม่เหมาเว้ยคนดู เชี่ยกูไม่เหมาว่ะ ไอสัตว์แม่งกูไม่เหมาไอ้เหี้ย แค่นั้นแหละน้องๆพี่ก็แบบว่าดูแลวจำแล้วนำไปใช้นะครับ ก็คือพี่ไม่เหมานะครับคนดู พี่ก็ไม่เหมานั่นเองนะครับ ขอเอาไปที่ร้านค้าดีกว่านะคนดู ซื้อดีกว่าไอ้เหี้ยสุ่มดูดีกว่า เนาะ น่าจะคุ้มกว่าผมว่า อยู่ตรงไหนวะ ปืนไหนคือ xm แปด อ่ะไอ้เหี้ย กูไม่รู้จักอะไอ้สัส เดี๋ยวไปดูหินก่อน มันชื่ออะไรเดี๋ยวไปดูกัน ไอ้เหี้ยผมไม่เหมาครับคุณดู แล้วคือผมมันไม่เหมาไงผมตัวตึงอยู่แล้วนะ อ๋อหินลูกไฟฟ้าโอเค มาคนดูเดี๋ยวเราไปซื้อหินออฟเฟลดีกว่านะครับคนดูซึ่ง ไอเด็กคนนี้มันไม่เหมาอะเออ อันไหนวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย สัตว์เพชรไม่พอ หืม เออเหี้ยเพชรกูสิบเอ็ด เช็ดแค่เอาเรื่องจัด แล้วมันคืออะไรวะนะ ลิงกูเป็นเหี้ยอะไรวะนะ เออเหี้ยลิงกูเป็นเหี้ยอะไรวะนะ เรียบร้อยครับเรื่องสองครับคุณดู เรื่องสามขาดอีกกี่อัน หืม ขาดแค่สิบสามอันเอง ไอ้เชี่ยขาดสิบสามอันไอ้เชี่ยแม่ม เชี่ยโมเดลใหม่โคตรสวย แต่ก็ได้แค่นี้อะเนาะ คนดูมันก็ได้แค่นี้เนาะผมก็จนนะผมก็จนนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเรา จะเอาอีกครับ เอาให้มันเต็ม จัดตังค์ไม่พอ โอเคครับคนดูก็ เดี๋ยวเราไปถือเลยนะครับคนดู กูไม่เหมาตู้เหี้ยกูคุยได้แล้วไอ้สัตว์ คิดว่ากูจะเหมาเหมือนชาวบ้านจะช่องนะคนดูผมก็ไม่เหมานะครับ พิสก็ไม่เหมานะครับน้องๆก็แบบว่าอย่าเพิ่งไปอวดเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าชื่ออย่าลืมไปอวดเขาเลยนะว่าพี่ไม่เหมา ไอสัตว์มันอยู่ไหนวะ นี่นี่ xm แปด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  อยู่ไหนวะ นี่ไง ถือไปเลยครับคนดูเอาเย็ดเป็ด อื้อหือโคตรเท่โคตรตึงโคตรก๊อด เจ็ด xm8 ว่ะไอ้สัสรอท่า
It's all in the mind.
ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็คือไม่เหมานะครับคนดู เออ ผมไม่เหมานะครับ แค่นั้นแหละ